ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนั้นก็จะมีช่วงหนึ่งที่ช่วงนั้นเริ่มระบาดมากในอเมริกา ซึ่งจะเป็นเหมือน Rickroll เวอร์ชันผู้หญิง แล้วก็จะเป็นรูปคริสเจนเนอร์ แล้วก็จะพูดกิจิกิจิยายาจ้าจ้า ซึ่งชื่อมีมนี้ขอเรียกเป็นทางการเลยว่าคริส ต้นทางของ Krissed Meme เกิดขึ้นมาจาก 2 เมษายนในปี 2012 ไคลี่เจนเนอร์และแคนเดลเจนเนอร์โพสต์วิดีโอแบบเล่น ๆ ด้วยเพลง Lady Marmalade พร้อมกับคนหลาย ๆ คนที่อยู่ในตระกูลคาร์เดเชียนก็เล่นเต้นตามไปด้วย นิด ๆ หน่อย ๆ เนาะและซึ่งวิดีโอนี้เขาจะลงในช่อง YouTube คือช่อง Miss Kendall Land Kylie อย่าลืมไปอุดหนุนติดตามเขาหน่อยกันนะครับ แต่พอในวินาทีที่ 0.26 วินาที ก็จะเป็นฉากที่คริสเจนเนอร์ซึ่งเป็นแม่ตระกูลของคาร์เดเชียน คุณคริสเนี่ยก็จะเต้นแบบเต้นไปเต้นมาแล้วก็พากย์เสียงอะไรนิดๆหน่อยๆแบบเล่นสไตล์ของเขานะ ด้วยชุดเดรสสีเขียว และฉากนี้ก็กลายเป็นมีมในช่วงเดือนมิถุนายนในปีนี้ในช่วงปี 2022 นั่นเอง จุดเริ่มต้นเลย 8 มิถุนายน ปี 2565 TikToker วันด้าคาเดเชียน ได้โพสต์วิดีโอแสดงรูปภาพของคิมคาเดเชียนกับลูกๆของเธอ พร้อมแคปชั่นว่า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าพีททำสิ่งนี้กับคิม เธอมีความสุขมากกับเขา และตามด้วยตัดภาพไปที่คริสเจนเนอร์เต้นแบบ speed up ในชุดเดรส พร้อมแคปชั่นว่า "You just got Kris. Send this to your friends totally #Kris them" พร้อมด้วยอีโมจิสี่รูป และวิดีโอนี้ก็จะมียอดวิวประมาณ 4.5 ล้านวิวใน 5 วัน และจนทำให้คลิปนี้ก็เริ่มแพร่กระจายไปยังทั่วทุกแห่งในสารทิศของประเทศอเมริกา และก็ประเทศไทยทุกวันนี้ด้วยหรือต่างประเทศมากมายเลยครับ และเริ่มใช้เสียงกันมากขึ้นด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีประมาณมากกว่า 12,000 ได้แล้ว หรือว่าเป็นแสนได้แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตามข้อมูลที่โยโนมีมได้กล่าวเอาไว้ เช่น 9 มิถุนายน Ready for Press ได้โพสต์เวอร์ชันของการหลอกลวงแบบมีมที่มีข่าวเกี่ยวกับโคลอีคาเดเชียนซึ่งในนี้น่าจะพูดเกี่ยวกับข่าวต่างๆ แล้วก็พูดกับปาปารัสซี่ด้วย แล้วก็จะประตัดที่เพลง Lady Marmalade และต่อมาอีก 2 วัน 11 มิถุนายน TikToker รายหนึ่งได้โพสต์เวอร์ชันของเทรนภายใต้เสียงกิจิกิจิยายาจ้าจ้าซึ่งในคลิปเนี่ยเขาจะพูดถึง Harry Styles ซึ่งเป็นนักร้องที่ค่อนข้างจะตำนานมากในวง One Direction และกลายเป็นโซโล่เดี่ยวที่ค่อนข้างจะดังมากอ่ะมาต่อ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  คือในคลิปเขาจะเป็นเสียงที่แบบว่ามันมีเสียงดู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 จากอันอื่น และคล้ายๆเสียงกับเพลง Music for a Sushi Restaurant ใช่เสียงมันเหมือนมาก แล้วก็ข้ามมาที่ You Just Got Chris คล้ายๆ Rickroll เลยเว้ยมึง
I don't care about you.
โอเคครับ และนี่คือมีมคริสก็จะมีประมาณนี้ครับ สรุปแล้วว่ากระแสนี้ยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างกว้างขวางมาก เช่น 12 มิถุนายน สื่อรายหนึ่งได้ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับแนวโน้มดังกล่าว และก็สื่อทางอื่นๆ ก็จะตีพิมพ์เกี่ยวกับทั้งหมดเรื่องนี้ด้วยกับเรื่องคริสถือว่ามันยังดังมันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ดังไปเรื่อยๆอีก เราบอกก็ติดเหมือนกันครับ ตัวเป็นตัวคริสเจนเนอร์และก็ร้องป่วนไปที่คนอื่นๆ ที่กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนมันค่อนข้างจะน่ารำคาญแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบกันคล้ายๆ Rick Roll บางคนส่วนใหญ่ก็รู้กันดีว่า Rick Roll มันดีกว่า ใช่ อันนี้เข้าใจ แต่อันนี้มันเป็นคริสเจนเนอร์เป็น Rick Roll ฉบับผู้หญิงเลยอะ่ะเคยโดนอยู่นะหลายครั้งอยู่อะบางทีก็โดนทุกวันนะในช่วงนี้หรือแบบโดนบางวัน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ถ้าหากผิดพลาดจากการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และก็จะได้ไม่พลาดก่อนใครด้วย ส่วน Discord TikTok และ Twitch ซึ่งจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Lady Mama.